ปตทพลังที่ยั่งยืน
อัสสลามุอะลัยกุม
เจอพี่ชานแล้วรู้สึกผมก็สบายใจแล้ว แล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนนั่งรถทัวร์รถตู้มันเป็นเถาวัลย์แล้วก็เดินไปเดินมาล้มตาลล้มปลาเหนื่อยจริงๆนะครับ ขออนุญาตคลายเครียดเล่นน้ำกันนะครับผู้ชมทุกท่าน ผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวยาสุจะเล่นเปกับพี่ชานด้วยกันแต่ว่าพอดีเป เสียเปพังเดี๋ยวต้องรอซ่อมก่อนนิดนึงนะครับ ผู้ชมทุกท่านรู้ไหม วัตถุดิบมาจากธรรมชาติ ทำเชือกอะไรก็ไม่ต้องซื้อมาอันนี้เป็นใบหมากใช่ไหมครับใบหมาก ที่
กาบใบ
กาบใบ
ของใบมัน
มันดูแข็งแรงดีนะ
มันเหนียวต้องแช่น้ำ
เป็นเหนียว
ต้องแช่น้ำ
เอาต้องแช่น้ำก่อน โอ้ผู้ชมทุกท่านครับ สบายมาก สุดยอดจริงๆนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ถ้าผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็ฝนตก ไม่คิดว่าจะเป็นขึ้น แต่บางทีอะบรรยากาศฝนตก
จากร้ายกลายเป็นดีเลยใช่ไหม
ก็คือแสงเข้ามาแล้วก็สวยมาก มันเป็นแบบสวยงามอะอะไรงานสร้างแบบธรรมชาติแบบ อธิบายยังไงอะมันสวยนะ มันเป็นแบบ
ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ
โอ้ใช่เป็น
ไม่สามารถจัดหาให้ได้
มองเห็นน้ำชุ่มฉ่ำแท้ มองเรือแพ ดูขวักไขว่ หลับตามองครองหัวใจ โอเหตุไฉนแห้งแล้ง
พี่จางครับ ความสัมพันธ์กับน้ำกับต้นไม้อะ
แม่น้ำตรงนี้
ใช่แม่น้ำ
เหนือจากบริเวณนี้ขึ้นไปประมาณ 10 กิโลเท่านั้นนะจากนี้ไปสันปันน้ำจังหวัดระนองเนี่ย ประมาณ 10 กิโลเท่านั้นแต่สามารถให้น้ำหล่อเลี้ยงคนที่นี่ได้ทั้งปีต้นไม้นี่จะ คลุมภูเขานี่ให้มีความชื้น
ครับ
แล้วน้ำก็สามารถจะซึมลงมาเติมในแม่น้ำลำคลองเนี่ยตลอดเวลาในช่วงฤดูแล้ง
ครับ
มันจะเติมทำให้น้ำแทนที่จะแห้งช่วงไม่มีฝนมันก็ไม่แห้ง
ครับ
น้ำในคลองนี้ก็จะไม่แห้งนะ เพราะมันมี ป่าเสมือนกับฟองน้ำค่อยๆคลายน้ำลงมา
พี่จานทำอะไรครับ
ผลไม้ป่ายาเสืออ้ายโชค
โอ้โห ผลไม้ป่า
ใช่
อุ้ยมวนบลูเบอรี่อ่ะ
สวยสวย สวยด้วยกินได้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้อะไรครับ
พุมเรียง
คุมเรียง
พุมเรียงเคียงไพรนั่นเอง
มันครั้งแรกอะเข้าปากฝาดจริงๆ พูดจริงฝาดแต่เดี๋ยวก็ กินไปกินมาจะหวานขึ้นมา
ไม่ไปปลูก
ปากมันสี
อร่อย เฮ้ย สิงโต ไปสิงโต ดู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 
สิงโตบ้านสิงโตบ้าน
สิงโตบ้าน ล่องเปแล้วนั่งชิลแล้วกินผลไม้อิ่มสบายใจแล้ว <laughs> อยากเล่นน้ำแล้วนะครับ พี่จังครับ ผมอยากเล่นน้ำ
ได้เลยได้เลย
กำลังแสงก็สวยด้วยอยากเล่นน้ำเล่นได้ไหมครับ
ได้ได้
อยากเล่นดีกว่านะครับ
เสียงคลื่นลมโหมฝั่งกลางน้ำหลากกลางร้างยังสมุทรไทยพัดความลอยคล้อยไปไกลสู่ความลมจมไหลหายไปในเกลียวคลื่นชาตกรรมของคนบนฝั่ง ไม่เคยที่รังยั่งยืนมีเวลา
น้ำก็เย็นอากาศก็ดีแสงก็สวยผลไม้ก็อร่อยลมเปสนุกโอ้โหความสุขมากๆนะครับ ความสุขมาจาก หมู่บ้านทุกคนรักษาป่าไม้ รักษาต้นไม้ รักษาน้ำ ทุกอย่างก็เลยคนเราสามารถได้ ความสุขด้วย สนุกสนานได้ด้วยนะครับ อย่าลืม ผู้ชมทุกท่านก็ ถ้ามาเที่ยวก็ ต้องตอนนี้นึกด้วย เที่ยวได้เที่ยวสุดๆได้แต่ว่า ต้อง รักษาธรรมชาติไว้นะครับ
ปตท.พลังที่ยั่งยืน